หน้าตาครม.มันก็เหมือนเดิมมันจะมีอะไรดีขึ้นหรือคะมันหน้าเก่าอยู่นะคะ
ก็เป็นการผสมผสาน เนี่ยผสมพันธ์ระหว่างครม.ชุดเดิมกับ ฝ่ายค้านเดิมอะไรอย่างเนี้ยนะ
ก็มีแค่ของใหม่อยู่อย่างเดียวจากฝ่ายค้านมาเป็นครม.ชุดใหม่
ครับ
ก็คือเพื่อไทยเท่านั้น
เพื่อไทยนะครับ
ค่ะ
ก็คือคนเก่านั่นแหละนะครับคนเก่าอีกซีกหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์ใช้ภาษาเรียนว่าอาจารย์สุภาพสุภาพเหมือนอาจารย์กลัวทัวร์ลงนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาสิ่งที่ท่านอาจารย์ภิญโญพูดเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะมันเป็นเรื่องของดวงโหราศาสตร์เชื่อหรือไม่เชื่ออยู่ที่คุณผู้ชมเรียนขออนุญาตพูดแบบนี้เดี๋ยวเขาหาว่าเรามาปลุกระดมความวุ่นวาย
ครับ ครับ
เรียนจะเข้าคุกอะค่ะ
เราก็ปลุกนั่นแหละฮะ
ไออาจารย์พูดอาจารย์ปลุกเดียนเปล่านะคะ
ไม่ปลุกให้ตื่นปลุกให้ตื่นครับ
ปลุกให้ตื่นค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาไม่ประมาทค่ะรัฐบาลชุดนี้จากดวงแผ่นๆของท่านได้ดูยุ่งเหยิงไปหมดเนี่ย
ครับ
เขาจะอยู่ได้นานครบ4 ปีไหมเจ้าคะ
ที่จริง ดวงดาวเนี่ยมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะฮะไปตลอดเวลานั่นแหละ นะครับเพราะนั้นถ้ามองจากดาวบางดวง นะอย่างบอกว่าพระราหูจะย้ายจากราศีเมษเข้าราศีมีน
ค่ะ
แล้ววัฏฏะของราหูเนี่ยคือ18ปีนะ18ปีก็มาอยู่ที่จุดเดิมเนี่ยครั้งหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้น ก็จวนจะครบ18ปี
อุ้ยเราก็จะกลับไปจุดเดิม
เนี่ย18ปีที่แล้วมีการยึดอำนาจนะฮะ แต่พอมาถึงรอบนี้นะฮะการเปลี่ยนแปลงนั้นอาจจะ เป็นการยึดอำนาจก็ได้หรือการเปลี่ยนแปลงอย่างอื่น
เสียงอาจารย์สั่นมากเลย
ครับ
อาจารย์กำลังกลัวที่จะพูดความจริงอะไรบางอย่างหรือปกปิดไหมคะ
โอ้ นะฮะ ผมไม่กลัวฮะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าเมื่อ18 ปีที่แล้วมียึดอำนาจนี่ก็ใกล้18อาจารย์พูดคลุมเครือพูดมาเลยค่ะจะมียึดอำนาจ
วัฏฏะมาคือถ้าพูดให้ครอบคลุมก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะฮะเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงมันออกในรูปไหนนะฮะอย่างน้อยก็
ค่ะ
ยุบสภาอะไรอย่างเนี้ย
อ๋อ
นะฮะเพราะนั้นสภานี้เพิ่งเลือกตั้งมานะฮะจัดครม.ได้แล้วอยู่ไปนานสักเท่าไหร่ นะจึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
อาจารย์ดูกระดาษที่ยุ่งเหยิงอาจารย์หน่อยสิคะคิดว่าอยู่ได้นานแค่ไหนคะแป๊บเดียวก็ยุบเลยไหมคะ
ครับ ครับ เนี่ย พระราหูเนี่ย ยกวันที่17ตุลาปี66แล้วราหูอยู่ราศีมีนเนี่ยปีครึ่งนะฮะ
ว้าวแค่ปีครึ่งเองเหรอ
นะก็ประมาณปีครึ่ง2ปีอะไรอย่างเนี้ย
ปีครึ่ง 2 ปี
ครับ
<laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะถ้าชอบ Subscribe สิคะแล้วก็ติดตามค่ะแล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะนี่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 เอ้ยเต็มไปหมดเลย